มดตัวน้อยตัวนิด เฮ้ มดตัวน้อยตัวนิด เฮ้ มด มีฤทธิ์น่าดูยูฮู ใช่ไหมคะ ฮะ ตูมตูมเตียมเตียมออกมาจากไผ่ เจ้านอนตัวใหญ่ ใครกันหนอ กาดึบกาดึบไป กาดึบกาดึบไป กาดึบกาดึบไปบนใบไม้อ่อน
มันเต็ม
กินกินอิ่มแล้วก็นอน ใยเจ้านอนละชักใยหุ้มตัว <laughs> หมูน้อยเอ้ย หมูน้อย
5 เดือนแล้วนะ
ฝนเอ่ยแล้วทำไมจึงตก ฝนเอ่ยแล้วทำไมจึงตก ที่ฝนมา